อ๋อเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าฝ่าไปพี่เดี๋ยวรอก่อน เดี๋ยวรออีกขั้นหนึ่ง แป๊บหนึ่ง เอาแล้วครับตอนนี้คันที่ คันที่สี่ลงแล้วทราย ไอ้ไผ่ เดี๋ยวเขามาแล้ว สถานการณ์มัน สิ่งแวดล้อมไม่ไว้ใจนะครับเพราะว่ามัน ทางไม่ดีเลย ฝนตก ไอ้ทวีจะโบกรถดีๆแน่นั่นผู้สาวมาแล้วบอกเขาจอดก่อน เลย ถอยมาเลยถอยยาวมา ยาวยาวยาว คืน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  คืนคืนคืน ไปเลย เดินหน้าใหม่เดินหน้าใหม่ เดินหน้าใหม่ไม่ได้ ซ้ายเอาขวาขวาขวาเป็นซ้ายเอาขวา อ่าคืนซ้าย ยาวเลย ยาวเลยยาวเลย ยาวเลย เลย เลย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  เลย โอ้ พอแล้วพอแล้วพอพอพอ อายกเลย ยกได้ไม่เอียง เดี๋ยวเลย ลงลงเดินหน้าแล้วเดินหน้า เดินหน้าก่อนอย่าค่อยลง ยังบ่เมดได้เหรอไปยังเหลืออยู่ในดำอ่ะ โอ้ โอ้ยติดไม้แล้วกูว่า มันบ่เมิดให้จะได้คือบ่ยกให้เมิดก่อน อะ ไป มันบ่ทันหมดแล้วคือจังบ่แท้มันหมด
เดี๋ยวมันมันมันอันนี้มันบินบ่ได้แล้วก็มันสิบอกอยู่ไง
บ่ติดหรอไปเทแล้วเทถอยไปอีกหน่อยหนึ่งมันสิยากยังมีสิลิงมาพอแห้งเดี๋ยวถอยหลังเลย ฮะ ไปเถอะพี่ผ้าใบคือบ่มัดไอ้เพิ่นก่อน ผ้าใบรุดเดินข้างหลังนั่น <laughs> เดี๋ยวก่อนแป๊บหนึ่ง
ก็มาแสนสาหัส
โอ้ยจังหวะจะแลนมาจะเทมันแล้วจะคอยออกมาจังหวะ เขาพยายทวีก็คือกันบ่ท่านเทเมื่อใดจะไปจอดแค่ไหนอยู่หัน เอาถอยไป ตรงไป ไป พอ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 วิดแล้ววิดแล้ววิดสายไฟแล้ว เอายก อ่าพอ ลงเลยลงเลย ไป ไปถอดลูก พยายทวีจะเทลูกแล้วบ่ ก็ถอดแม่มันแล้วบ่ ไปถอดแม่มา
นี่มันมาติดขา
ธรรมดาน้ำหนักมันน้ำหนักมันอยู่อยู่น้ำหนักอยู่ลูกอยู่แม่นั่นล่ะ เนี่ยมันถอยหลังมา ไปเลย ตามมา ระวังรถเนี่ยนะเดินนั่น ของผมไปล่มอยู่พุ่น วังหินตัวลงตึ้งเลยลูกมันแม่ <laughs> ดินมันอ่อนพอคืนดำ แน่โมเห็นหอด แน่โมเห็นหอดลูกไปใหม่มันบังเนาะ ไปคนเดียวไปคืนดำ เห็นแต่งวยลงแอร์แลนเลยนอนแข็งๆแหลกๆ อ่า สำเร็จ <laughs>